สวัสดีครับ พวกเรา Polycat ครับ ผมนะครับ
ผมเพียวครับ
ต้องครับ
เทปม้วนแรก น่าจะเป็น พี่บอยโกสิยพงษ์ Little Man Boy ครับ เพราะว่า ตอนนั้นมีขายที่หน้าโรงเรียนแล้วเพื่อนๆบอกว่าขายดีมากครับ
ถ้าเทปม้วนแรกถ้าเกิดซื้อเองด้วยเงินตัวเองนะ บอนโจวี่อัลบั้ม Crush ครับ เพราะว่าดู MTV แล้วก็ชอบเพลง Say This Not So มากก็เลยซื้ออัลบั้มนี้ครับ
ของผมเป็นพี่อิงอาชิตะครับ Perfect Sunday ครับ ตอนนั้นฟังจากวิทยุแล้วแบบ โอ้โห วงนี้แม่งจ้าบมากเลยครับ เลยเก็บตังค์ซื้อครับผม
ลีโอ presents เด็กเทป 4 โอ้จอร์ดมันยอดมาก วันเสาร์ที่ 3 กันยายนนี้ เจเจมอจตุจักรพบกับคาราบาว เสกโลโซ โมเดิร์นด็อก ทีโบน เดทิปเปอร์ สมายบัฟฟาโล ซีเปีย เพลกลาว แมทแพ็กอิดและดีเจลีโอ โปรเจ๋งเป้ง บัตรราคา 1,500 บาท เหลือ 850 บาท วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้น ซื้อบัตรได้ทาง inbox เพจคอนเสิร์ตเด็กเทป เว็บไซต์ heavyorganizer.com และ The Concert ร่วมกันมัน จัดโดย Heavy Organizer Leo รวมกันมันกว่า